สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ กล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์นะครับก็มี หลายท่านหลายคนนะครับ โทรมาพูดมาคุยแล้วก็ ไลน์มาทางเฟซบ้าง นะครับก็ มาชมมาดูกัน นะครับพระที่เป็นพระกุนี่เก็บไว้ ทุกท่านก็บอกว่าเป็นพระ เก่านะครับก็ เดี๋ยวมาชมกันนะครับก็โทรมาพูดมาคุยกัน คืออยากรู้อยากเห็นจะให้ถ่ายไปให้ทางเฟซหรือทางไลน์ใหม่ นะครับชัดๆกันก็ได้เลยนะครับ ก็ ครับมีความดีใจที่ ท่านที่ชอบชื่นชอบพระและสะสมพระนะครับที่ ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับ ทางพระเครื่อง ของประเทศเรานะครับ เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับเป็นพระที่ ชื่อเสียงดังนะครับ ไม่ว่าเป็นพระเกจิหรือพระครู ครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าวันนี้ผมเอาพระอะไรมาให้ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็มาพบกันในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นพระเนื้อดินนะครับของจังหวัดสุโขทัย เป็นพระสุดยอด เสน่ห์เมตตามหานิยม เรียกว่า พระนางเสน่ห์จันทร์กุ ตาเถนขึงหนังนะครับนะกุวัดตาเถนขึงหนังนี่เป็น เอ่อพระ ตำนานเก่าเลยนะฮะ ของ สุโขทัยนะ นี้ผมก็เอามา ให้ท่านชมกันนะครับมาดูเนื้อมาดูผิว พระนางเสน่ห์จันทร์นี่หาซื้อกัน ราคาสูงนะครับ นี้องค์นี้ผมก็จะมาให้ให้ให้ดูว่า กุตาเถนขึงหนังกับ มันจะมีกุตาเถนขึงหนังกับ กุวัดต้นจันทร์นะครับ นี่กุต้นจันทร์เนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ เขาจะมีเขาจะมีหมอนเห็นไหมนี่นี่นี่เขาจะมีหมอนนะ นี่ตรงนี้ฮะ อ่าเขาจะมีหมอน อันนี้ไม่เคยชี้เดี๋ยว อ่าองค์นี้ก็ ชัดเนี่ยฮะนี่เข่าเนี่ยอันนี้แขนอันนี้หมอน คือจะเป็นเส้น นะครับจะเป็นเส้นแบบแทรกอยู่ นะครับ เนี่ยจะเห็นจะเห็นเป็นเส้นแทรกแทรกระหว่างเข่ากับ กับแขนนะครับ เนี่ย นะครับอ้าวส่วน กุตะเถนขึงหนังไม่มี จะไม่มีเห็นไหม อันนี้อันนี้เขาจะมีหมอนมีเส้น นะครับอันนี้อันนี้ไม่มีเนี่ย ก็ดูง่ายนะครับ อ่าเมื่อรู้แล้ว ว่ามีอยู่สองกลุ่มนะครับ แล้ว ทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็จะมีพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็ก เล็กก็ไม่ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นี่หายากนะ เขาทำออกมาน้อยแต่พิมพ์เล็กก็จะเยอะนะครับ อันนี้ดูใกล้ๆนะ นี่ นางเสน่ห์จันทร์กุตะเถนขึงหนังนะ เขาจะ เขาจะมีไข่ขาวเนี่ยเต็มเลยนะ เพราะพระเนี่ยจะอยู่ในไหนะ เนื้อจะหยาบนะครับเนื้อจะหยาบคล้ายๆเป็นเม็ดทราย นะ เนื้อจะไม่ละเอียด ครับเนี่ย นะก็จะมีเม็ดแร่ แล้วก็จะทำพวก เจ็ดแปดร้อยปีจะเสียหายเยอะนะครับของดีๆ ไม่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 เหลือสักเท่าไหร่นะครับ ที่ เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ที่ พบ จะกุกรแตกหักเยอะนะครับเพราะว่า แล้วเขาพิมพ์เป็นเนื้อดินอ่ะ แล้วก็บางนะครับ จะไม่หนา เนื้อเขาก็ แกร่งแต่แต่แต่เนื้อเขาจะไม่ละเอียดเขาเนื้อเขาจะออกมาเป็น ไททรายออกมานะครับแต่ผิวนี่จะเป็นแบบคล้ายๆหนังคางคกนะครับ อ่ะนี่พิมพ์ใหญ่อีกองค์ครับองค์ที่สาม นะฮะ แล้วลักษณะเหมือนกับ ต้นจันทร์อ่ะแต่ไม่มีหมอนแค่นั้นเองนะครับกุตาเทนอันนี้มาดูพิมพ์เล็กกัน อันนี้พิมพ์เล็กครับ หมอนไม่มีนะฮะตรงนี้ นะครับ ลักษณะเหมือนกันกับ กุต้นจันทร์แต่เวลาพบเนี่ยเขา เขาขุดเจอเนี่ยเขาขุดเจอต้นจันทร์ก่อนนะ แล้วตาเถรขึงหนังเนี่ยมาเจอทีหลังนะครับมาเจอคนละปีนะฮะ อันนี้ อันนี้อันนี้จะเป็นอะไรเป็นคราบ คล้ายๆน้ำมัน คล้ายๆเอ่ออะไรอะ เคลือบชามสังคโลกอะไรพวกนั้นนะเนี่ยเป็นเงาอันนี้ได้มาอย่างเงี้ยอยู่อยู่อยู่ในกรุเลยนะเป็นอย่างนี้เลย นะครับ นี่พิมพ์เล็กนะครับสวยงาม นางเสน่ห์จันทร์นะครับกุ วัดตาเถรขึงหนังของจังหวัดสุโขทัยเป็นพระที่มีชื่อเสียงดัง พวกค้าขายนะจะดีนะครับ แล้วพระเป็นเนื้อดินนะ เลี่ยมทองนี่ก็ไม่หนักเพราะว่าเป็นพระที่ ไม่หนานะแล้วก็เบา นะครับ อ่าครับก็โทรมาพูดมาคุยกับผมอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์เบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ด้านล่างของ วิดีโอทุกคลิปวิดีโอนะครับ ก็ ผู้ที่ สนใจ แล้วก็มีพระ ก็ส่งมาให้ผมดูกันหลายคนแล้วครับ นะองค์ไหนที่ผมบอก ที่ผมเคยดูเคยเห็น แล้วรู้ว่าอยู่กุไหนอยู่วัดไหนสร้างเมื่อไหร่ผมก็บอกไปให้แต่ถ้าองค์ไหนผมไม่รู้จักผมก็บอกว่าไม่รู้นะครับเพราะว่า พระในประเทศไทยเราเนี่ยโอ้โหมีทุกภาคเลยนะครับแต่ละจังหวัดก็มีหลายกลุ่มนะครับหลายที่มีหลายแบบหลายพิมพ์ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับ
วัด ไทยสามเฮาอยู่โทรยกเลิกทำ